ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจ หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย
เต็มพลังกายใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทย
ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดทุ่มเทสุดหัวใจ สร้างคนรุ่นใหม่ให้มีใจให้มีไฟไปตามฝันอย่าไปยอมแพ้ หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันไปยืนตรงนั้นติดธงไปโรงทีมชาติไทย
เก็บพลังกายใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทย
ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย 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 ฟุตบอลร้อยแปดคือตัวจริงฟุตบอลไทย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดไลฟ์นะครับ วันนี้มาพบเจอกับผมคนเดียวนะครับ พี่ปูติดภารกิจนะครับ ก็อาจจะสั้นๆในช่วงที่ อ่า ฟุตบอลยูโรพักเบรกอยู่นะครับ ยูเครนตามโรมาเนียอยู่นะ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ มาคุยกันหลายๆเรื่องนะครับ วันนี้มีเรื่องราวของ กวินธรรมสัจจานันท์นะครับ อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ประกาศ แขวนถุงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ กวินล่ายาวถึง อ่า ผู้มีพระคุณถึง อ่า หลายๆอย่าง ในช่วง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ พูดได้ได้ดีมากนะครับ อ่า อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือ ดอกไม้ช่อใหญ่เมื่อวานที่หลายคนพูดถึงนะครับ วันนี้มีเรื่องราวมีประเด็นต่อเนื่อง ซึ่งเรามาพูดคุยกันว่า เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณประวินพิรมภักดีถึงประกาศยุยุติบทบาทในการทำ ทีมเยาวชน ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทยที่หลังจากคุณนวลพรรณ ล่ำซำให้อ่าได้รับการเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย คุณแป้งก็ให้คุณปิ๊บทำหรือว่าดูแลเยาวชน ยู ยี่สิบสาม นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่สองเดือนนะสามเดือนยุติบทบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น หรือแม้กระทั่งเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ มีข่าวว่าจะ แยกย้ายกับโอเรวาเลส แต่ว่า มีข่าวยืนยันว่ายังอยู่ต่อนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ ก็ช่วงเวลาสั้นๆเราขอบคุณอาลินะครับ ฟุตบอลสโตร์ที่ มี สิบสี่ สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ ลูกฟุตบอลมอลเทนนะครับ ไทยถาวรวัสดุก่อสร้างครับ คุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนะครับ อยากสร้างบ้านไปพูดคุยกับ เสี่ยโหน่งได้ไปดู ในเพจได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง โปร ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ ลองดูกันเอเย่นนักฟุตบอลที่มี ร้อยสองร้อยคนนะครับ มีข่าววันนี้แน่นอนเอาข่าวคุยสบายๆกันนิดนึงก่อนนะครับ กวินธรรมสัจจานันท์ในช่วงหลังจากเมื่อวานเนี่ยกลายเป็นคือถามว่ากวินจากที่กวินพักมาปีกว่าสองปีเนี่ย หลายคนก็มองว่ากวินอาจจะกลับมาไม่ได้ แต่ว่าในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลนี้เนี่ยกวินเซอร์ไพรส์มากนะครับ กวินจากที่เลกแรกกับเมืองทองเนี่ยกวินเป็น โค้ชผู้รักษาประตูนะครับ แต่ในเลกที่สองเมืองทองส่งชื่อกวินและกลายเป็นมือหนึ่งทำของเมืองทองทำให้เมืองทองเนี่ยผลงานดีขึ้นมากๆนะครับ จากท้ายตารางเมืองทองจบอันดับห้าของตารางตาม บี จี อันดับสี่แค่สองคะแนนนะครับ ขณะที่ฟุตบอลรีโวลีกคัพนะครับ พาเมืองทองเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จแต่ว่าเมื่อวานเนี่ย แหมเหลือสิบคนแล้วก็แพ้ทีมอย่าง บี จี ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ธีรศิลป์แดงดานี่แหละเพื่อนร่วมสถาบันอัสสัมชัญธนบุรียิงช่วง เก้าสิบบวกเจ็ด นะครับ ก็แพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นเป็นเกมสุดท้ายในฟุตบอลอาชีพของกวินธรรมสัจจานันท์นะครับกวิน โพสต์ ได้ต้องบอกว่าได้ซึ้งมากนะครับ อ่าสิบเจ็ดปีของกวินนะครับเขาบอกว่าวันนี้ถึงเวลาที่ผมจะอำลาการเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วนะครับผมได้ใช้ชีวิตกับการลงเล่นฟุตบอลอาชีพตลอดสิบเจ็ดปีนะครับการลงเล่นแมตช์สุดท้ายกับเมืองทองเป็นความทรงจำที่มีค่าเราร่วมเดินทางด้วยกันมาตั้งแต่สู้เพื่อขึ้นลีกหนึ่งจนถึงปัจจุบันกวินเล่นมาตั้งแต่อ่าไม่ใช่ลีกสูงสุดกับเมืองทองนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณช่วงเวลาของชีวิต ลุงละวิคุณแป้งคุณอัยวัฒน์ที่ให้โอกาสผมมาตลอดที่ได้ร่วมงานสโมสรเมืองทองการท่าเรือหรือว่า อาลูเวนรวมถึงอานิสเศรษฐาก็คือคือคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ เขาบอกว่าขอบคุณทีมชาติไทยที่เป็นบ้านที่อยู่ในใจผมเสมอนะครับ ผมเหมือนได้เกิดที่นี่ได้ทำตามความฝันของเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่อยากเป็นนักฟุตบอลการได้เป็นตัวแทนคนไทยออกไปแสดงตัวตนความเป็นทีมชาติไทยกว่าหกสิบเก้าแมตช์นะครับที่ลงเล่นในนามทีมชาติชุดใหญ่เป็นสิ่งที่มีค่ามากกวินขอบคุณแฟนบอลทุกคน ทุกสโมสรแม้ผมไม่อาจจะรู้จักคุณทั้งหมดนะครับแต่พวกคุณคือเพื่อนที่อยู่ กับพวกเราอยู่มันมีแต่รอยยิ้มและกำลังใจคุณคือพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนฟุตบอลไทยเช่นเดียวกันนะครับกวินบอกแบบนี้ขอบคุณสมาคมฟุตบอลขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณลูกศิษย์ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นี่ช่วงหลังกวินก็มาเป็นโค้ชนะครับผมเห็นตัวเองในวัยเด็กพวกคุณคือเงาสะท้อนในตัวผมและเป็นหนึ่งในแรงผลักดันให้ผมพร้อมพัฒนาตัวเองในฐานะผู้ถ่ายทอดนะครับสุดท้ายพ่อแม่พี่ชายและครอบครัวที่ทำให้ผมรู้จักฟุตบอลสนับสนุนเคียงข้างผมมาตลอดสามสิบปีกวินบอกแบบนี้นะครับที่กล่าวไปผมได้ตัดสินใจมาอย่างดีแล้วและพร้อมจะเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไปหวังว่าผมได้สร้างความทรงจำ และแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆตลอดระยะเวลาสิบเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับ ก็ กวินลงชื่อกวินธรรมสัจจานันท์ ลงท้าย สิบเจ็ดทับหกทับหกเจ็ด นะครับนี่เป็น ผมว่าเป็นความทรงจำดีๆเป็น เป็นสิ่งที่ อ่า บางคนก็บอกว่าตองเลิกเร็วนะแต่ผมว่าตองน่าจะมีอาการบาดเจ็บตองน่าจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่ไม่พร้อมจะ เล่นฟุตบอลอาชีพต่อในฤดูกาลหน้ากลับมาเป็นผู้ถ่ายทอดกลับมาเป็น ผู้ฝึกสอนดีกว่านะครับอ่ะให้กำลังใจกวินธรรมสัจจานันท์ต่อไปนะครับ อ่ะ มีคอมเมนต์อะไรบ้างนี่เขาบอกสารัชเขินเลยสงสัยคิดว่ามาดามให้เพราะไปญี่ปุ่นถึงใจฟูอเกนอยากรู้จะจริงโกรธอะไรมาดามขนาดนั้นถ้าโกรธเรื่องเลื่อนโปรแกรมทีมชาติได้ไม่หรอกนะครับอ่ะมาพูดเรื่องนี้กันนิดนึงนะครับหลังจากที่เมื่อวานเรามีอ่าหลายคนได้เห็นคลิป กันเป็นเรื่องปกติต้องบอกว่าเป็นทั้งภาพนิ่งเป็นทั้งคลิปหลังเกมการแข่งขันฟุตบอลรีโวลีกคัพที่ เมืองทองแพ้ บี จี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เก้าสิบบวกแปดนะครับธีรศิลป์แดงดายิงทีมเก่านะครับ หลังจบเกมเนี่ย มาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ถือช่อดอกไม้พร้อมทีมงาน นี่ตามภาพเลยนะครับถ้าใครเห็นคลิปก็จะได้เห็นคลิปเดินไปหาคุณประวินภิรมย์ภักดี นี่ทีมงานก็สวัสดีคุณประวินก่อนแล้วก็ คือ ยื่นดอกไม้ ช่อใหญ่ให้เหมือนแบบเป็นการแสดงความดีใจในการคว้าแชมป์รีโวลีกคัพนี่แหละนะครับแต่ว่า ตามคลิปตามภาพเนี่ยคุณประวินก็ปฏิเสธ มีน้องช่างภาพประจำตัวของคุณนวลพันธ์ ก็จะถ่ายรูปพอดีคุณประวินก็ยกมือห้ามไว้นะครับแล้วก็บอกว่าเชิญทางนู้นดีกว่าให้กัปตันให้สารัตดีกว่า สุดท้าย คุณนวลพรรณล่ำซำ เดินเอาช่อดอกไม้ดอกนี้ไปยื่นให้กับสารัตอยู่เย็นมอบให้กับสารัตอยู่เย็นดีกว่านะครับแล้วก็เดินหันหลังกลับมา พร้อมกับทีมงาน แน่นอนว่า นี่เป็นคลิป นาทีกว่าๆที่ทำให้วงการฟุตบอลไทย ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรคนที่อยู่นอกวงการฟุตบอลไทยก็อาจจะคิดว่านี่เป็นเรื่อง ที่ คนรวยเรื่องที่ คน งอนกัน แต่ว่าพอมาอยู่ในวงการฟุตบอลไทยพอย้อนกลับไปดูหลายๆเรื่องที่ พูดกันมา แน่นอนว่า ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไป อย่างแน่นอนแต่ว่าที่มาที่ไปจุดใต้ตำตอเป็นยังไงเราไม่อาจจะก้าวล่วงนะครับแน่นอนว่าคุณอ่ะผมย้อนกลับไปก่อนคุณประวินนี่คือภาพวันที่คุณนวลพรรณล่ำซำ คุณประวินภิรมย์ภักดีนี่จับมือ อ่ายกมือด้วยกันหลังจากที่ชนะการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ คุณนวลพรรณให้คุณประวินภิรมย์ภักดีเนี่ยดูแล ในเรื่องของเยาวชนยี่สิบสามปีทีมชาติไทยนะครับในนามของ บี จี อ่ะ บี จี ดู ยู ยี่สิบสาม บุรีรัมย์ดู ยู สิบเก้า ยี่สิบ นี่แหละนะครับอ่า ก่อนหน้านี้ หลังจากที่มีเรื่องราวสักพักใหญ่ คุณประวิน ภิรมย์ภักดีได้ลาออกจากการเป็นสภากรรมการก่อนนะครับ แล้วก็หายเงียบไป เราเราไม่ค่อยเห็นคุณประวิน ภิรมย์ภักดีที่สนามเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงท้ายฤดูกาลด้วย เมื่อวานนี้เนี่ยในเกมชิงชนะเลิศรีโวลีกครับ นี่เป็นภาพที่ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ คุณประวินมานั่งที่ข้างสนาม ในเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับ นั่งกับเทกุนั่งกับทีมงาน หลังจบเกมอย่างที่บอกนะครับว่าอ่ามันมีเรื่องราวเรื่องของช่อดอกไม้เกิดขึ้นนะครับอ่าหลังจบเกมเลิกกันแล้ว ดอกไม้ช่อนี้เขาบอกวางที่มานั่งสำรองซุ้มมานั่งสำรองฝั่งใดฝั่งหนึ่งนี่แหละ ก็มีคนเก็บภาพไว้ก็มาเป็นในเรื่องของโซเชียลอีกเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าวันนี้จะเป็นยังไงต่อ พอวันนี้มาเนี่ยทาง บี จี ทางคุณประวิน ก็ออกมาบอกว่าขอสละสิทธิ์ขอขอไม่ทำทีมเยาวชน ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทยต่ออีกนะครับ นั่นหมายถึงว่าทาง บี จี ปทุมเนี่ย bye bye ทาง บี จี ปทุมเนี่ยหันหลังให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอล ขอมีสมาธิกับการทำทีม บี จี ปทุมเพียงอย่างเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นทั้งสภากรรมการ ก่อนหน้านี้เนี่ยดูแล ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทย แล้วก็ก่อนหน้านี้ในเรื่องของสนามฝึกซ้อมของทีมชาติไทยเนี่ย บี จี ให้ความอนุเคราะห์ให้ทีมชาติไทยได้ฝึกซ้อมเต็มที่ แต่ว่าในเรื่องของสนามเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร รอยต้องบอกว่าภาพตรงนี้รอยบาดหมางตรงนี้เนี่ย มันจะเดินต่อไปยังไง มันจะทำให้วงการฟุตบอลไทยมีรอยร้าวเกิดขึ้นหรือเปล่า จริงๆแล้วสภากรรมการกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่พอครั้งแรกเนี่ยจับมือร่วมกันถ่ายภาพในวันที่ประกาศชัยชนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยทยอยลาออก มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องใหม่ของวงการฟุตบอลไทยจริงๆแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเราเห็นเยอะในยุคของคุณสมยศ คุณอนุสิงห์โตทองก็เคยลาออกหลายๆคนก็เคยลาออก แต่การที่อุปนายกที่อยู่ใกล้ชิด คุณนวลพรรณ ล่ำซำอย่างคุณประวิน ภิรมย์ภักดี ลาออก ผมว่าจะเกิดผลกระทบต่อคุณนวลพรรณต่อนายกสมาคมหรือเปล่า อันนี้เนี่ยต้องดูว่าก่อนหน้านี้ คุณนวลพรรณกับคุณประวินคุยกันแบบไหน คุณนวลพรรณมีหน้าที่ในการแบ่งงานให้กับสภากรรมการต่างๆ คุณประวิน ภิรมย์ภักดีกับทีมงานของ บี จี เนี่ยรับผิดชอบในส่วนไหนบ้างอ่าเอาอย่างนี้ก่อนนะครับ รับผิดชอบใน ยู ยี่สิบสาม รับผิดชอบในหลังบ้านในเรื่องไหนบ้าง แน่นอนว่าอ่าหลายคนมองว่าการเลื่อนโปรแกรมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในรอยบาดหมาง แต่ผมว่าอาจจะเป็นรอยเล็กๆอาจจะผมว่าอาจจะเป็น ส่วนเล็กๆที่ ทำให้ เซ็งมีรอยเซ็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องใหญ่เราเราไม่อาจจะก้าวล่วงได้แต่ว่าการ การแบ่งงานการบริหารงานเนี่ย ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นในข้างหลังบ้าน จริงๆแล้วเคสนี้ผมเชื่อว่าตั้งแต่วันที่คุณประวิน ภิรมย์ภักดีประกาศ ลาออกจากสภากรรมการ มีการเคลียร์มีการ ต้องบอกว่าพูดคุย กันหลังบ้านกันพอสมควร แต่เชื่อว่า น่าจะ เคลียร์กัน ไม่ลงตัวหรือเปล่า น่าจะ ไม่รับเคลียร์หรือเปล่าเรื่องนี้ต้องต้องรอดูกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างแหมก็ถึงว่าเป็นมหาเศรษฐีด้วยกันทั้งคู่ อ่าอยากจะบอกว่าตอนนี้โรมาเนียนำยูเครนสองประตูต่อศูนย์แล้วนะอ่าทั้งคู่เนี่ยมีผมก็เชื่อว่าทั้งคู่มีมีมุมมอง มีแนวทางการทำฟุตบอล มี มีหลักของตัวเองด้วยกันทั้งคู่ซึ่งถ้าหากว่าแบ่งงานกันทำแล้วไปขัดใจอะไรกัน ทำให้คุณประวิน ภิรมย์ภักดีเนี่ยต้องลาออก นั่นเป็นนั่นอาจจะเป็นเหตุผลในมุมของคุณประวิน ภิรมย์ภักดีแล้วการที่เมื่อวานเนี่ย ไม่ทำต่อใน ยู ยี่สิบสาม ด้วยการไม่รับเนี่ยผมเชื่อว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณนนทพัฒน์ ล่ำซำพยายามที่จะพูดคุยพยายามที่จะปรับความเข้าใจกับคุณประวิน ภิรมย์ภักดี ในมุมผมผมว่าคุณประวินไม่คุย คุณประวินไม่ยอมคุยด้วย ถ้าผมมองแบบนี้นะแล้วก็เลยทำให้การเคลียร์ครั้งนี้เนี่ย มันไม่สำเร็จ แล้วก็ มันเคลียร์กันไม่ลงตัวอ่ะ วันนี้ มันเลยเป็นที่มาของ อ่าเพจ มาดามแป้งที่มาโพสต์บอกว่าคนที่ไม่เคยทำพลาดเลยคือคนที่ไม่เคยพยายามลองทำสิ่งใหม่ๆเลยต่างหาก แป้งโหดแบบนี้นะ จงอย่ากลัวความผิดพลาดเพราะมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆสวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทีมแอดมินมาดามแป้งอ่ะ อ่าคุณแป้งโพสต์ก็ นี่แหละถ้าหากว่าเราเราอ่านแบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย มาดามแป้งรู้สึกว่าตัวเองผิดนะ แล้ว คือ พยายามลองทำสิ่งใหม่ๆแล้วมันผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ก็พยายามเรียนรู้ไป ถามว่าเป็นเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณนวลพันธ์ ล่ำซำ ต้องต้องไม่ไม่ไปมองมุมอื่นมุมมุมอื่นก่อนว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับ หลังบ้านในการบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก่อน ผมเชื่อว่า วันนี้เนี่ยถ้าไม่มีปัญหา มันไม่มีภาพเหล่านี้เกิด มันไม่ทำให้เป็นไวรัลได้แบบนี้ เพราะที่ผ่านมาเราเห็นเลยว่าการดีลนักเตะความสัมพันธ์ของพี่แป้งน้องปิ๊บ คุณประวินพิรมภักดีคุณนวลพรรณล่ำซำนี่สนิทชิดเชื้อกันมาก ฟุตบอลเนี่ยมันทำคือจริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยมันทำให้ทะเลาะกันเนี่ยผมก็เชื่อว่า แม่มัน อ่า ขุ่นข้องหมองใจกันกันเยอะมากจริงๆอันนี้เราต้องยอมรับ อย่างแรกคุณแป้ง ต้องกลับ เข้ามามองในการบริหารงานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในช่วงระยะเวลา สามสี่ เดือนของตัวเองก่อน อย่างแรกอย่าเพิ่งไปโกรธคุณประวินว่าทำไมไม่ง้อแล้วทำไมไม่คุยกันอย่างนั้นอย่างนี้เราคุยอ่าในมุมของคุณแป้งก่อนคุณแป้งต้องกลับมาก่อนว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับการบริหารงานหลังบ้านของเรา ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีปัญหาอะไรถึงมีความผิดพลาดแบบนี้ มันต้องกลับมาเราต้องกลับมาปรับปรุงไหมถ้าคิดว่าเราทำดีแล้วเดินหน้าต่อไปถ้าแนวทางเราดีเดินหน้าต่อไปแต่ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดต้องกลับมาแก้ไขโดยด่วน เพราะหลายๆครั้งที่ สองสาม ครั้งละที่โดนหลายๆคนสะกิดเข้ามาในเรื่องราวต่างๆอ่ะแล้วเราก็ต้อง อย่าไปเดินข้างเดียวเราต้องเปิดรับและ แก้ไขและมาพูดคุยกับทีมงานหลังบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะต้องปรับปรุงกันแบบไหนบ้างนะครับขณะที่ในมุมของ คุณประวินคุณประวินผมว่าก็ก็ต้องกลับมาพูดคุยกันนะครับถามว่าสมาคมฟุตบอลจะเสียหายขนาดไหน ก็มันอาจจะไม่เสียหายมากถ้าหากว่าคุณนวลพรรณล่ำซำ หาคนที่เข้ามาบริหารงาน ตรงจุดนี้ตรงจุดที่เคยให้คุณประวินพิรมภักดี ทำในส่วนต่างๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายจะจบลงแบบไหนคนคุยกันแบบไหน ทะเลาะกันในเรื่องไหนอันนี้เราไม่ก้าวล่วงแต่ว่าก็อยากให้กลับมาพูดคุยกันดีกว่าเพราะว่าวงการฟุตบอลไทยมันมันไม่กว้างมากอยากให้พัฒนาวงการฟุตบอลไทยไปด้วยกันนะครับ อ่าผิดก็ว่ากันตามผิดถูกก็ว่ากันตามถูกแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมอยากให้กลับมาคุยกันแล้วเคลียร์ใจกันมากกว่านะครับอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า อ่าวันนี้แล้วก็นี่มัน มันมีเรื่องวันนี้เนี่ย ทาง เมื่อวานเนี่ยอ่ะมีเรื่องของสหรัฐไป ไป ไปญี่ปุ่น มีพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลจะไป บุรีรัมย์นะครับซึ่งเขาบอกว่าแลกกับ สามนักเตะของบุรีรัมย์ แล้วอีกสองนักเตะที่ปล่อยเพราะหมดสัญญาก็คือ อิลฟานฟานดี้กองหลังของ บี จี และเจลบสำเภาดี เจลบยังไม่รู้ว่าไปไหนแต่อิลฟานฟานดี้ไปการท่าเรือนะครับเขา confirm ว่าไปการท่าเรือ อ่ะ นะครับ อุ้ยเผลอแป๊บเดียวโรมาเนียนำ สามศูนย์ แล้วผมคุยไปคุยมาอ่ะนะครับก็ ไม่อยากให้ทะเลาะกันก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าอยากให้กลับมาพูดคุยกันแต่สิ่งอื่นสิ่งใดถ้าเรารู้ว่า เราไม่ถนัดอะไรหรือเรา หลังบ้านเรามีปัญหาอะไร ต้อง กลับมาแก้ไขให้ทันท่วงทีไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหามากกว่านี้นะครับคุณ รอยมาแตงบอกว่าคุณเชื่อไหมถ้า ไม่ผลประโยชน์เกี่ยวข้องจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ เช่นนี้ แหมผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาทะเลาะกันในเรื่องไหนเพราะว่าเรื่องของผลประโยชน์ ผมว่า คุณประวินไม่ได้ ไม่น่านะเพราะว่าต่างคนต่างเศรษฐีพันล้านด้วยกันทั้งคู่นะครับ อ่าคุณเนยน้อยบอกว่าไม่อยาก ก็หาคนอื่นทำอืมก็ถ้ามันหาง่ายๆมันก็ดีเพราะว่า หาทำแล้วต้องมีความรู้ด้วยนะครับ อ่า ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจคุณ เจ ที เอส อ่าว่ากันไป อ่าทำไมมาดามต้องปรับ ฝ่ายเดียวครับก็แหมก็ลองรอดูแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็พูดคุยกัน อ่า อดีตนักเตะทีมชาติไทยเยอะแยะไม่บอกให้เขามาทำแต่ไปเอานักธุรกิจแหมมันมันก็เป็นมันก็แบ่งแบ่งแยกกันนะ ทีมชาติไทยต้องมาก่อนคุณ เค เอ็น บอกนะครับ ลุงเองบอกบอส บี จี นะครับดู บี จี อ่ะ อ่ะนะครับบอลเตะแล้วนะครับโอ้โห สามศูนย์ละผมพูดแป๊บเดียวเองยี่สิบกว่านาทีนะครับก็พรุ่งนี้มาเจอกันหน่อยแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ อย่าอย่าไปเครียดมากนะครับก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าสักพักหนึ่ง ใจเย็นๆอารมณ์เย็นๆแล้วปรับความเข้าใจกันผมเชื่อว่า สมาคมกีฬาฟุตบอลต้องต้องเดินต่อไป บี จี ก็ต้องเดินต่อคุณประวิน คุณนวลพันธ์ก็ต้องสู้ต่อในในเส้นทางสายนี้ยังไงใจเย็นๆแล้วก็หันหน้ามาพูดคุยกันนะครับเอาวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณอาลินะครับลูกฟุตบอลเมาเทนคุยแบบโหนงถกก่อนสร้างนะครับไทยถาวรวัสดุก่อสร้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็โปร ยี่สิบสี่ นะครับพรุ่งนี้สองทุ่มเนาะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจหวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย
พลังกายใจไว้ให้ดี ทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่ อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทย
ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่งส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปขวาจะไปขวา มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย